สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาสอนรับของฟรีนะ ให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาเลยนะ แล้วหันมาทางนี้นะ ก็จะมีของฟรีอยู่ด้วยกัน 5 ชิ้นเลยนะ ซึ่งวิธีการได้รับก็ทำอย่างนี้เลยนะ ก็จะมี quest ให้เราทำนะ เราจะไปดู quest แรกนะ คือเก็บดอกไม้นั่นเอง ชิ้นดอกแรกนะ ก็จะอยู่หลังตรงนี้เลย ดอกที่2นะคะ อยู่ตรงนี้เลย ดอกที่3ก็อยู่ตรงนี้ ส่วนดอกที่4นะคะ ให้เราลงมาข้างล่างเลยนะ แล้วจะอยู่ข้างหน้าตรงนั้นเองที่เราวงไว้ให้นะ มาแล้วเราก็จะได้100ตั๋วนะคะทุกคน เราสามารถแลกได้2ชิ้นนะ อยากได้ชิ้นไหนเราแลกเป็นชิ้นนี้เลยนะ แล้วก็ชิ้นนี้นะ ถ้าทุกคนอยากได้อีก3ชิ้นนะ ทุกคนก็ต้องทำ quest ประจำวันไปเรื่อยๆเลยนะ ก็จะมี quest ให้แบบเชิญเพื่อนเข้ามาแล้วเพื่อนต้องเข้ามานะ ก็จะได้10ตั๋วนะคะทุกคน อีก quest หนึ่งนะ ให้เราเก็บตั๋วตรงนี้นะ ให้ครบ5อันนะ ก็จะมีอันนึงอยู่หลัง map ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีอันนึงอยู่ในน้ำตรงนี้เลยนะ แล้วก็จะมีอันนึงอยู่ข้างหน้าเลยนะ กระโดดเก็บเลย อีกอันนึงก็จะอยู่หลังต้นไม้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็จะมีอีก quest หนึ่งให้เรากดจอยข้างบนเลยนะ แล้วให้เราแต่งหน้านะ เขาจะให้เราเดินนางแบบจ้า ก็ใส่ปากใส่อะไรได้หมดเลยนะ เมื่อมาตรงนี้แล้วนะคะทุกคน ให้เราเลือกท่าโพสนะ ห้ามซ้ำกันนะ แต่ละรอบเราห้ามใช้ซ้ำกัน เราต้องโหวตให้คนอื่นด้วยนะ คนอื่นก็ต้องโหวตให้เรา นี่ถ้าเราเลือกเอาไว้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ขออนุญาตตัดภาพเลยนะคะทุกคน เมื่อตัดภาพมาแล้วนะคะทุกคน ถ้าเราเดินนางแบบครบตามที่กำหนดแล้ว เราก็จะได้ตั๋วมาอีกเลยนะ นี่ก็คือของที่เราซื้อมาเลยนะคะทุกคน แนะนำให้ซื้อเหมือนเรานะ สวยมากๆเลย นี่ก็จะให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะ นี่นะคะทุกคนสวยมาก หันเลย ก่อนจะไปก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งเราไม่อนุญาตให้ดูดคลิปนะคะ